ไปอยู่ครับไปอยู่กันแล้วครับ
พร้อมแล้วไปกันแล้วไปกันแล้วทำไม211ตัวใหญ่แล้ว
โอ้โห
โอ้โหให้ธนาวุฒิอินทิศครับ
อาธนุวัฒน์ครับ
โอ้
ครับเอาละครับ
พศธรพิมพ์เที่ยงด้วยนะนครนายกก็ต้องทำ
โอ้โหอยู่กันครบเลยไป
ไปใส่เข้าไปแล้วที่สามนี่ใครนี่ชุดดำๆมันแรงเหลือเกินแรงเหลือเกิน
โอ้โห
เดี๋ยวยังดูไม่ชัดยังดูไม่ชัดครับ
ตัวใหญ่ๆเป็นพิเชษหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ตัวใหญ่ นั่นน่ะสีตัวใหญ่ๆครับหมวกกันน็อกสีฟ้าแรงเหลือเกินครับ
เอาละครับไปดูคุณหน้าเป็นอ้ำธนวุฒิจากครับต้องประตูลังครับและตามมาด้วยพระสถานพิมพ์เที่ยงครับมาที่สองจาก
ผู้ช่วยแว่นจัดให้
แบทแมนน้อยเอาละครับจะไปหยองแหวนเอาแล้วตามเข้ามาตามเข้ามา
โอ้โห มาแล้วที่สามนี่ใครเนี่ยพี่เชษอายุยืนที่สี่อันผลครับโอ้โหถ่ายก็แล้วพี่เชษที่ห้าวริศทองนพคุณครับใส่กันเข้าไปแล้วครับ
ที่สาม ผมยังไม่แน่ใจว่าใช่พิเชษหรือเปล่าเหมือนจะเป็นชาวลิตเชษสุวรรณหรือเปล่า โอ้โหแหกออกไปโอ้โหกำลังจะดูเบอร์หน่อยแหกออกไปไม่รู้ว่าใคร
เขาบอกไม่ให้ดูแล้วฉันไม่ให้ดูแล้วไปแล้ว
เอาละครับไปดูต่อไปดูต่อเลยเอาละครับเกมต่อเลยตอนนี้อัมธนวุฒิเปิดเกมครับเปิดเกมเอาแล้วที่สองที่สองก็ยังเป็นเพียงที่สามอภพลนำคนเลยครับวลิศใจเข้ามานี่นะครับวลิศถอนครับเก็บตามขึ้นมาได้
แล้วไหนสนามตอนนี้ เวลาสัก แล้วก็3-3เป็นจักรพลเทเลอร์ครับตามทศพลบุรบาครับนี่มาดูที่2ที่1ครับมีหมายเลข23ครับอันสวยๆครับตอนนี้เป็นระดับที่4ครับมาปาจีนครับ
เอาละครับไปดูวลิศครับนี่ครับกล้องจับอยู่ที่วลิศครับกล้องจับอยู่ที่วลิศเอาละครับไปดูวลิศทำแฟนแล้วตอนนี้ไล่เข้ามาไล่อภพเข้ามาไล่อภพเข้ามาแล้วจะได้หรือเปล่าอภพไล่พัฒนาเอาละครับสามคันหลังกล้องจับให้ได้กล้องจับชุดนี้เลยกล้องจับชุดนี้เลยครับเอาละครับไปดูไปดูที่เชือกกดดันแล้วเดี๋ยวนะครับอภพไล่เข้ามาข้างหลังมีวลิศไล่กลับเข้ามา
โอ้โหสวยสดงดงามจริงๆในขณะที่ที่หนึ่งนั้นดันไปเปิดตัวลานสามน้ำพากันมาหน่อยไปดู1 2 3ครับเอาใช่ครับแซมรายการกับผู้ช่วยแว่นจัดให้ใครจะอยู่ใครจะไป
เอาละครับตอนนี้อภพได้แต่ไหนแต่ไหนก็มาอภพแต่ไหนแต่ไหนก็มาแต่ตังแต่ขึ้นไปทางอภพยังไม่ได้ครับทางหลังไหลเข้ามาไหลเข้ามาทางหลังมีวลิศวลิศตามเข้ามาวลิศหาจังหวะอยู่วลิศหาจังหวะอยู่ครับเอาไปได้สวยครับไปได้สวย
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหสุดยอดจริงๆครับแล้ววันนี้ทองนพคุณสีเขียวๆคันนี้เป็นรถปั๊มแป๊ะหัวใหญ่ครับโอ้โหใส่กันแล้วครับใส่แล้วอันดับที่2 3 4ไม่ยอมมาเลยครับพุทธครับ
เอาละตอนนี้อภพขึ้นไปครับอภพขึ้นไปแล้วทั้งสองออกมาเป็นที่สามแล้ววลิศเลยเอาละครับวลิศไล่เก็บวลิศไล่เก็บแล้วครับแล้วถอนยังไม่อยู่แล้วถอนยังเหนียวเอาวลิศวลิศต่อไปต่อไปต่อไปยังขึ้นไม่ได้ยังขึ้นไม่ได้ครับวลิศวลิศต้องขึ้นมาตรฐานเพื่อไปบวกกับมันครับ
โอ้โหแล้วสุดจริงๆครับเจ้าบอลมันจะถอนที่เทียบทีมงานผู้ช่วยแว่นจัดให้ที่สุดอ้าววลิศหายไปไหน มาอีกแล้วยังไม่หายครับหลุดขอบจอมอนิเตอร์ไปนิดเดียวโอ้โหจะเหี่ยวบิวยังอยู่บิวยังอยู่
เอาแล้วครับไปดูเดี๋ยวตรงนี้เลยอันทำนี้เอาแล้วครับผมจะทำแต่ผมไม่ยอมเปิดครับแต่ผมไม่เปิดเอาแล้วครับจะแซงผมได้ต้องแลกกันเลยเอาแล้วครับวลิศวลิศยังไง ครับมาดีด้วยวลิตไล่เข้าไปไล่ตามไล่ตามเมืองทองเมืองทองเมืองทองยังไม่อยู่เมืองทองยังไม่อยู่ครับเอาแล้วครับวลิตลำบากแล้ววลิตจะเปิดนอกเปิดนอกยาวลึกครับแต่ไหนทีแต่ไหนทียังไม่ได้ครับยังไม่ได้วลิตยังเอาอะไรไม่ได้ยังโดนบังอยู่เอาแล้วครับเมืองทองยังบังอยู่
โอ้โหแล้วพอมาถึงรอบนี้ครับอันดับที่2นี่ใกล้ที่3เข้าไปแล้วด้วยมาแล้วครับอำพลไล่ติดอ้ำธนาวุฒินะครับอีกนิดเดียวครับ20 เมตรเท่านั้นเองครับเอากันแล้วยังไงครับโอ้โห รัตพงศ์บุรณาก็ท่อไอเสียหลุดต้นชะลอลงไป
เอาแล้วตอนนี้วลิตขึ้นได้แล้ววลิตขึ้นเชิงทองขึ้นมาวลิตขึ้นเชิงทองแล้วเอาแล้วครับตอนนี้ต้องไปไล่อภพลแล้วตะวันเปิดให้ด้วยแล้วตะวันเปิดแล้วก็เปิดให้ด้วยเอาแล้วครับเอาแล้วต้องไปดูครับแล้วตะวันเปิดครับแล้วตะวันเปิดครับเอาแล้วขึ้นไปวลิตขึ้นไปขึ้นไปที่อภพวลิตขึ้นไปที่อภพไปดูครับวลิตจะเป็นที่สองแทนอภพได้หรือเปล่า
เอากันแล้วครับวลิตทองนพคุณครับป๊อปแปะหัวใหญ่ตอนนี้มองไปที่ก้นของอำพลในขณะที่อำพลก็มองไปที่ก้นของนัทแม่เปิดตูลานจาก
เอาแล้ว
เอาแล้วมันเริ่มอยู่ในจอเดียวกันแล้วจอภาพครับอย่างนี้ถูกต้องครับจับอันดับ1กับ2ครับ
แล้วตอนนี้อภพท่อขาดไปแล้วท่อไอเสียขาดไปแล้วเอาแล้วครับท่อไอเสียขาดไปแล้วแล้วอภพ
ฮะ เฮ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ย
เอาแล้วครับจะอยู่หรือเปล่าอภพจะจบเกมได้หรือเปล่าจะจบเกมหรือเปล่า
โอ้โห และ อำพลนั้นทำได้ดีด้วยตอนนี้ท่อสูตรหนูพีชีพไปเรียบร้อยหนูหลับลูกกา
เอาแล้ววลิตต้องเปิดเร็วครับวลิตต้องเปิดเร็วครับอภพท่อขาดไปแล้วกำลังตกไปเยอะแล้วกำลังตกไปเยอะแล้วโอ้โหเอาแล้วครับ
แล้วมาถึงรอบสุดท้ายน้องสุดท้ายแล้วด้วยกับนัดแม่เปิดและค่ายนักแซมรายการหนูลำลูกกาที่3ครับปั๊มไปหัวใหญ่ครับตอนนี้ที่4ครับผู้ช่วยว่าโดนศิลเศษไปแล้วช่างกบแซงไปแล้ว
โอ้โหเอาแล้วครับก็กลับไปที่อัพอีกทีอัพธนวุฒิยังอยู่ที่หนึ่งอยู่นักแม่เปิดตัวลังจากหลังนี้มาขายแซงอีกทีเอาแล้วครับในคลาสปี
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับอันดับที่1ต้องจับอยู่นี่ยังอยู่ที่นัดแม่เปิดตูลานสักที่2นะแซมรายการครับที่3ปั๊มแปะหัวใหญ่ที่4ช่างกบของสุกินลุงวีทุเรียนเชื่อมมาแล้ว
โอ้โห แม่แล้ววันนี้ทศพลทองหมู่ยังขายไม่ออกโอ้ทศพลทองหมู่หรือจะเป็นน้ำนครนายกนะครับยังขายไม่ออกเลยจากรถแทนดีติ๊กเขาชอย
เอกอะไรขึ้นสนาม3นี่มาเป็นพระเอกเลยสนาม4นี่มายังไงยังไงเจ้าบอสเอาแล้วน้ำนครนายกมาแล้วติ๊กเขาชอ
โอ้ยแล้วยังไงเลี้ยวไล่วลิตเข้ามาแล้วเลี้ยวไล่วลิตแล้วกล้องตัดไปสวิตช์เข้าไปที่วลิตครับ
ย เอาแล้ว เอาแล้ว
คู่นี้เลยคู่นี้เลยสวิตช์ไปที่คู่นี้ครับ
ตอนนี้รถที่เร็วที่สุดนะครับเป็นรถหมายเลข48ไม่รู้เขามายังไง
โอ้โหเอาแล้วมาแรงท้ายเกมยังไงครับเลี้ยวตีละเศษ
แต่แล้วนัดแม่เปิดเข้าเส้นชัย
เอาแล้วครับยังดูยังต้องลุ้นอยู่ยังต้องลุ้นวลิตครับวลิตปิดเกมที่3ครับเรียวทีมเสือเศษปิดเกมที่4ที่5พศธรทีมเที่ยงที่6เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าจะเป็นน้ำนครนายกหรือเปล่าและที่7ก็จะเป็นออสเปียส